ค่ะสำหรับเซตนี้นะคะ เราจะพาท่านผู้ชมทุกท่านมาพบกับประธานมูลนิธิไทยทรงดำประเทศไทยนะคะ คือคุณลุงสวัยของเราค่ะ สวัสดีค่ะคุณลุงค่ะ
ครับสวัสดีครับ ครับ
เช้านี้เรามาเดินตลาดเช้ากันที่เมืองวาด
ฮะที่เมืองวาดนะฮะ
นะคะ สำหรับความน่าสนใจของเมืองวาดเช้านี้มีอะไรบ้าง
คือเมืองวาดนี่ เป็นเมืองที่มี ไทยทรงดำหรือไทยดำมาก หมู่บ้านก็จะยาวไปตามถนนเป็น กิโลกิโลเลย ส่วนใหญ่จะเป็นไทยดำทั้งนั้น
การสื่อสารก็คือใช้ภาษา
ใช้ภาษาไทยดำ คือไทยทรงดำหรือไทยดำที่เมืองไทยที่ประเทศไทยเนี่ย มาที่นี่ก็จะสื่อสารกันได้หมด คือใช้ภาษาไทยดำ
ดังนั้นเรื่องระบบการสื่อสารการพูดคุยไม่มีปัญหาเลย
ไม่มีปัญหาไม่มีปัญหา
การแต่งตัวล่ะคะ การแต่งกาย
แต่งตัวเขาทางนี้ก็จะผิดไปที่หน่อยหรือเขาจะผิดหรือเราผิดก็ไม่แน่ เพราะว่าเขาอยู่พื้นที่ เพราะไทยดำจากเมืองไทยนี่ก็ไปจากนี่แหละ จากเมืองว่าจาก เมืองรอเมืองแถงเนี่ยก็ไปทางโน้น ทีนี้ปั้นเกล้าผมเมื่อไทยดำนี่สังเกตง่ายคือเขาจะ ปั้นเกล้าผม
แล้วก็มีฝิ่นปัก
มีปิ่น
คือลักษณะของฝิ่นเห็นบางคนปักด้านหน้า บางคนปักด้านข้าง
เขาบอกว่า แต่งงานหรือเป็นแม่ม่ายเนี่ยผมยังไม่ได้ใจเขา
ค่ะ
บอกปากข้างๆเป็นแม่ม่ายว่าไง <laughs> แล้วก็ ผ้าถุงไทยดำที่ เมืองไทยเนี่ยเป็นลายแตงโมไทยลงมะแต่ที่นี่เขาจะใส่ผ้าดำแล้ว
ค่ะ
แต่ที่เมื่อวานที่เราไปที่ บ้านนาแทงหลวงน่ะที่ว่าจะไปดูน้ำบ่อน้ำอุ่นนะเขามีผ้าลายแตงโม
ค่ะ
แต่เขาไม่ใช้แล้วเขาไม่ได้ใช้นุ่งทำงานแล้วเขาเก็บไว้แต่พ่อแม่เขาทำไว้ให้เขาเก็บไว้ เขาไม่ได้มาใช้นุ่งทำงานทำอะไรแล้ว เนี่ยเป็น
แสดงว่าผ้าลายแตงโมเป็นผ้าโบราณ
ใช่ครับโบราณใช่
ลวดลายโบราณ แล้วก็สีดำนี่จะเป็นช่วงหลัง ดำทั้งตัวจะเป็นช่วงหลัง
คือไทยดำที่เขาเรียกไทยดำ มันจะแต่งกายด้วยชุดสีดำ หรือสีคราม มันจะมีไทยดำไทยแดง ไทยขาว ถ้าไทยขาวก็ภาษาก็สื่อสารกันรู้เรื่องคล้ายๆไทยดำ แต่ว่าลักษณะการแต่งกายเขาจะไม่เกล้าผม แล้วเขาไม่ใส่ชุดดำ
มีแต่ไทดำอย่างเดียวเท่านั้นที่
ไทยดำ ครับครับผม
ค่ะ
ไทยดำสังเกตง่ายเลยเดินตลาดเนี่ย ขายของเนี่ย
ค่ะ
ถ้าไทยดำจากเมืองไทยก็จะได้เลย นี่ก็ไทยดำเนี่ย
มีคน thế nào
เดี๋ยว จะพานายก็อยู่บ้านแล้วเลย
Một à, น้องก็อยู่บ้านนางนี้อยู่บ้านหอยกว่าเจ็ด
บ้านนะ เหนือกว่า
เอออยู่บ้านหอยกว่า
แล้วมีกี่เฮือนเนี่ย
โอ้ยมีหลายเฮือนเฮือนห้อยเฮือน
เฮือนน้อยเฮือนอ๋อแล้วยังมี
เออ เออ
สีป่าตรงเสนเฮือนเนี่ย
อันดา
ป่าตรง
ปะต้อง
เสนเฮือนเสน
อ่าเซนก็เออเห็นมี
เสน มี
เออ
แล้วก็อีสูสิงเลยเจ้าสิงเลยเจ้าสิงเลยสิง
อืม สิงอ่ะ
สิงล้อสิงเรื่อง
เออสิงอ่ สิง หลานน่ะสิงล่อ
สิงล้อนี่ก็สิงล้อ
เจนเนาะ
เออพี่น้องงดจ้ะนะ
โอ้ พี่น้องนะสิงล่อ
พี่น้องเนี่ยสิงล้อมาจากไทยลานไทยดำ
โอ้เจนเนาะพวกเขามีไอ้อ้าวอยู่กับเวียงจันทน์นี่
อ๋ออยู่จันทน์
ไอ้อ้าวไปสู่เวียงจันทน์
อ๋อ
แล้วน้องชายเขาไปซ้ำไอ้อ้าวกับเวียงจันทน์เขาเห็นเวียงจันทน์แล้ว
อ๋ออันนี้เวียงจันทน์ยังลาวอยู่เจ้านี่ไทยลาน
รับกันเนาะ
ไทยลานเลยเวียงจันทน์ไปอีก
เออเจนเนาะ
อ๋อแล้วเอ็ดนา คือเฮ็ดเอ็ดนา
เจนเนาะเฮ็ดนา
เอ็ดนา
เฮ็ดนาเฮ็ดไฮ่
เฮ็ดไฮ่นะอ๋อ
แล้วน้องเขาเมื่อขายห้างเหนือนี่ขายเดิบขายบุ้งขายกักหน่อยโดยุ่งไทยเฮา
อ๋อผานุง ผาติผานุงเนี่ย
เออ
ขายเจียงขายเจียง
ขายเชื่อง
ลานอยู่กันเลย
ขายเชื่องเอออันใดชูนังเจอเหนือ
อ๋อลานอยู่นางพูด
อีได้ขายนังเจอเหนือ
อ๋อนี่ก็ไทยดำ
ไทยดำได้
เออ
อีก็ไทยดำ
อ๋อไทยดำ
อีนั่นเนาะอีเหล่าลูกสาวอีเหล่าลูกสาวหลานสาว อันได้แก้วตอนนี้เป็นนาที่สั้นเนาะ
ค่ะ เขาไง
อีเหล่าพวกเปี้ยวจะได้ไทยดำ
เปียว
เปี้ยว
เปียว
แบบเปี้ยว
อ่ะเอพีทีบอกหัวเบิ่งก็แปะมาก่อนแล้วบอกเบิ่งก็ บอกไปเลย
ว่าทำไงคะ
แปะมาก่อนแปะมาแล้วปกมา
เออ
นี่จะเป็นการสาธิตวิธีพอกผ้าเปียวให้ดูนะชาวเมืองวาด ที่ปก เอาผ้าเปียวปกหัวเบิ้งว่าปกซื้อ
ปกหัว
พวกหัวเบิ้งก็
หัวและเฮ็ดไปแดน
ถือ
ปองอีดอก อินดอมพี่น้องสิก่อนนี่
เออ
เอออีแหละ
เดี๋ยวนี้เนี่ยถ่ายหันหาตรงนี้นะ เอาข้างเอออ๋อเอาลายปิดอย่างนั้น
เบิ่งนั่นแข่ง
อ๋อ
งามคือประเทศ
อ๋องาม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 
ของลาวก็งามก็เนาะ
เอองาม
ไหนขอยืมทำหน่อยได้ไหมคะทำไงคะ
แล้วเราลองปกสิลองปกคนนี้ก็
เออพวกหอมเจ้าอ่ะ เออ พวกไข่
คุยลุงคุยไป
เออ
ลุงคุยไป
ปกอ่ะเออ เอานะ
เออเออเนี่ยแอลเลย
มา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 
คุยด้วยสิ
ค่ะนี่จะเป็นการสาธิตวิธีการโพกผ้าแบบชาวไทดำ
เออ
ที่เมืองวาดนะคะ
ที่เมืองวาด
อันนี้อาจจะโพกยากนิดนึงเพราะว่าการเองไม่ได้ปั้นเกล้าไว้
ภาพไม่เป็น
จะไม่ได้ปั้นถ้าปั้นเกล้าไว้จะโพกง่ายกว่านี้นะคะ
เออ เอาละโอ้ยงามเลยเนี่ย จันแต่เลยเนี่ย
สั้นเนาะ
จันน่ะ
แอลได้จังค่อยเอานะ เจ้าฮับปกเอาหัวเจ้าลงง่าย
ใช่ครับ
เจ้าปกเอาเซียวมันเราปกยากนี่
ถ้า เขาบอกว่า ถ้าพกด้วยพกตัวเองมันจะง่าย พกให้คนอื่นมันจะยากเพราะ
เอ๋เจ้าฮักปกเอาเจ้าลงง่าย
ไอ้เจ้าง่าย
ค่ะ
ปกเอาเซียวมันละยาก
เออ
อันนี้ก็จะเป็นรูปสำเร็จ
เออ
นะคะ
เออ
เป็นภาพสำเร็จของการ
ได้มั้ได้มั้
เออ
Làm sai rồi.
เออ เออ
Tóc lên về làm sao đi nó mới đúng của nó. Tóc lên.เอาไปทางหลังหนึ่งผมนั้นมาthế này mới đúng.
เอาผมไปข้างหลัง อ่า
Thế mới đúng của
อ่า
ค่ะ
Bao sửa có mà là quá nó.
นี่คือภาพ
ไม่เอาจะกลับมา
Sửa cỏm mà
สำเร็จของการ
อ่
nè, sửa
โพกหัว
า
cỏm hao
แบบชาวไทดำที่
เราจะกลับมา
mi bảo ma bà.
เมืองวาดนะคะ อันนี้การเป็นคน
อามาอยู่ อยู่
สาธิตเป็นไงคะ
Thu chắc một thìน้องมาได้จะเอามาเฮา
สวยไหมคะ
มาชุบแอ่งเบิ่งแน่ bàบอกฮู้หรือว่าน้องมาเวียกบ่ได้อีนาง
อ่า มาเวียดเนี่ยมาจาก
หาหลานสาวมันนุ่งเสื้อกอมสั้นแห้งได้
มาจากเมืองแขง มาเมืองลอ มาเมืองวา
เจนน้อง
ที่ไป
Yêu phải hồi nào đi là hết yêu không
เจ้า ไปเมืองมุน
mà nà đi đây.
ฮะ
Thế sóng po mày.
ฮะ
Yêu hết phía khang nào sồn thó mày.
อ่า
Chết lấy.
Hả?
Chết lấy.
Làm mấy po đi. Cái này. Nào. Đây nè. Cái này làm sao này, cái này này, cái khăn này này. Về đằng trước một ít này.
อ่า จากนี้เข้า
Cái này này, xong tay là cầm cái khăn này này nào, bỏ tay xuống.
อ่า
<laughs> Cái giống bô.
อ่า
Đấy, không ai lấy đâu. Đấy, đấy. Nào tay cầm vào đây nào, nó đúng điệu của nó đây này. Thế. Xong là thế, xong là nhìn xong cười.
อ่า หันหน้ามานี่
ค่ะต้องยืนแบบนี้นะคะภาพสำเร็จ
Đấy cái điệu đấy.
อ่า
Ừ. Đấy.
เออ
Đấy.
เออ อ้าวตามเลย
เนี่ยค่ะ
Xong là.